เสน่ห์ที่ไม่ต้องพยายามทำไมใครๆก็อยากอยู่ใกล้คุณ คุณเคยสังเกตไหมว่าบางคนดูธรรมดาไม่ได้แต่งตัวโดดเด่น ไม่ได้พูดจาน่าฟังแบบมืออาชีพแต่กลับมีบางอย่างที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจอยากเข้าใกล้อยากพูดคุยด้วยเสมอ นั่นแหละคือเสน่ห์ที่ไม่ต้องพยายาม หรือที่ทางจิตวิทยาเรียกว่า Authentic Charm เสน่ห์จากความเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงแล้ว อะไรคือองค์ประกอบของเสน่ห์แบบนี้ และทำไมคนบางคนถึงมีมันโดยธรรมชาติ เรามาลองดูห้าปัจจัยที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังกัน เริ่มที่ปัจจัยที่หนึ่งความจริงใจ คนที่มีเสน่ห์แบบไม่ต้องพยายามมักไม่เสแสร้ง พวกเขาแสดงออกในแบบที่ตัวเองเป็นไม่ต้องพยายามสร้างภาพให้ดูดีเพราะสมองของเราไวต่อสัญญาณแห่งความจริงใจมาก เมื่อเราอยู่ใกล้คนที่จริงใจ เราจะรู้สึกปลอดภัย และไว้ใจได้ ในยุคที่ภาพลักษณ์และความเปลือกนอกมักถูกยกย่องความจริงใจกลับกลายเป็นของหายากทั้งที่ในความเป็นจริงมนุษย์เรากลับโหยหา และถูกดึงดูดโดยสิ่งที่เรียบง่าย และแท้จริงอย่างความจริงใจ มากกว่าสิ่งใดจิตวิทยาเผยว่าสมองของมนุษย์ สามารถจับสัญญาณความไม่จริงใจได้อย่างรวดเร็ว ทั้งจากภาษากายน้ำเสียงไปจนถึงสายตานั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงรู้สึกอึดอัด หรือไม่ไว้วางใจใครบางคนทั้งที่เขายังไม่ได้พูดอะไรเลยด้วยซ้ำในทางตรงกันข้าม เมื่อเราอยู่ใกล้คนที่เป็นตัวของตัวเอง และจริงใจกับเราสมองจะหลั่งสารออกซิโตซิน หรือที่รู้จักกันว่าฮอร์โมนแห่งความไว้วางใจทำให้เรารู้สึกอบอุ่นปลอดภัย และอยากอยู่ใกล้ไม่ต้องสมบูรณ์แบบแค่จริงใจ ก็พอคนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดว่าการจะดึงดูดใจคนอื่น ได้ต้องมีเสน่ห์ต้องพูดเก่ง ต้องดูดีหรือมีอะไรพิเศษบางอย่างทั้งที่ความจริงแล้วสิ่งที่คนจดจำมากที่สุดกลับเป็น ความรู้สึกที่เขาได้รับตอนอยู่ใกล้เรา และความรู้สึกดีๆเหล่านั้น ไม่ได้มาจากหน้าตาหรือคำพูดสวยหรูแต่มาจากความจริงใจเล็กๆ เช่นการฟังอย่างตั้งใจการพูดในสิ่งที่คิดโดยไม่เสแสร้งหรือแม้แต่การยอมรับข้อผิดพลาดของตัวเองอย่างไม่ต้องอายความจริงใจสร้างสายสัมพันธ์ที่แท้จริง ในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนรัก หรือที่ทำงานความจริงใจคือหลักฐานสำคัญของการเชื่อมโยงกันในระดับลึกเมื่อคนสองคนกล้าเปิดใจ ซึ่งกันและกันมันจะเกิดพลังที่เรียกว่า ความไว้ใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้และภาพลักษณ์ปลอมๆก็สร้างไม่ได้อย่างไรก็ตามความจริงใจ อาจไม่ใช่สิ่งที่ดูดี ทันทีในสายตาใครบางคนแต่กลับเป็นเสน่ห์ที่ยั่งยืนที่สุด มันไม่ต้องพยายามไม่ต้องเสแสร้ง และไม่ต้องแข่งขัน แต่กลับมีพลังพิเศษ ที่ทำให้คนรู้สึกอยากเข้าใกล้อยากรู้จัก และอยากรักษาความสัมพันธ์นั้นไว้ให้นาน ต่อมาปัจจัยที่สองฟังเป็นไม่ใช่แค่ได้ยิน active listening คนที่น่าดึงดูดใจจริงๆ ไม่ใช่แค่คนที่พูดเก่งแต่คือคนที่ฟังเป็น พวกเขาให้ความสนใจกับสิ่งที่คุณพูดสบตาพยักหน้าหรือถามคำถามต่ออย่างสนใจ สิ่งนี้ทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองมีค่า ซึ่งเป็นหนึ่งในความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวนการแข่งขัน และความเร่งรีบผู้คนต่างอยากพูดอยากเล่าเรื่องของตัวเอง แต่อาจลืมไปว่าสิ่งที่หลายคนต้องการไม่ใช่คำแนะนำไม่ใช่คำตอบแต่คือ ใครสักคนที่ฟังจริง ๆ การฟังอย่างแท้จริงหรือฟังเป็น คือทักษะเรียบง่ายที่ใครๆก็ทำได้แต่กลับหาได้ยากอย่างไม่น่าเชื่อ และนั่นแหละคือเสน่ห์ฟังแบบไหนถึงเรียกว่า ฟังเป็น การได้ยิน คือการรับเสียงเข้าไปผ่านหูแต่การฟัง คือการตั้งใจเปิดใจรับรู้ความหมายความรู้สึก และเจตนาของผู้พูดโดยไม่ด่วนตัดสิน นักจิตวิทยาเรียกการฟังลักษณะนี้ว่า active listening หรือการฟังอย่างใส่ใจ ซึ่งมีพลังอย่างยิ่งในการสร้างสายสัมพันธ์ เพราะมันทำให้ผู้พูดรู้สึกว่าฉันมีตัวตน ฉันมีค่า และมีคนเข้าใจฉันจริงๆ เพราะมนุษย์โหยหาการถูกเข้าใจ มากกว่าคำแนะนำในสถานการณ์ที่ใครสักคนระบายความรู้สึกสิ่งที่พวกเขาต้องการมากที่สุด อาจไม่ใช่ สิ่งที่ควรทำ แต่เป็นพื้นที่ปลอดภัยที่เขาจะได้ เป็นตัวเองโดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตัดสิน การฟังโดยไม่ขัดไม่แทรกไม่รีบตอบและไม่เอาความคิดเห็นตัวเองไปตัดสิน เป็นการแสดงความเคารพที่ลึกซึ้งกว่าคำพูดใดๆ และมันสามารถเปลี่ยน คนรู้จักให้กลายเป็นคนที่ไว้ใจได้ ยังไม่รู้ตัวเสน่ห์ของคนฟังเป็นคือความสงบที่ใครๆก็อยากเข้าใกล้คนที่ฟังเก่งมัก ไม่จำเป็นต้องพูดเยอะแต่กลับเป็นคนที่ผู้คนรู้สึกอบอุ่นสบายใจและอยากอยู่ด้วยนานๆ เพราะพวกเขาให้พื้นที่ให้ความเข้าใจและให้ความรู้สึกว่า ฉันไม่ต้องพยายามเป็นใครฉันแค่เป็นฉันก็เพียงพอแล้ว ต่อมาปัจจัยที่สามความมั่นใจแบบเงียบๆ Quiet confidence ไม่ใช่การโอ้อวด หรือทำตัวเด่น แต่คือการรู้ว่าตัวเองมีคุณค่า โดยไม่ต้องพูดคนที่มีความมั่นใจแบบนี้จะเปล่งประกายโดยไม่ต้องพยายาม และมันทำให้เรารู้สึกดึงดูดอย่างประหลาด เพราะมันให้ความรู้สึกมั่นคง และน่าเชื่อถือเมื่อพูดถึง ความมั่นใจ หลายคนอาจนึกถึงคนที่พูดเก่งเด่น เป็นศูนย์กลางของห้องหรือคนที่แสดงออกชัดเจนว่ารู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไร แต่ในความจริงแล้วยังมีอีกหนึ่งรูปแบบของความมั่นใจ ที่สงบกว่าเรียบง่ายกว่าแต่ทรงพลังไม่แพ้กันมันคือความมั่นใจแบบเงียบๆ Quiet confidence ไม่ต้องโชว์แต่รู้ว่า ฉันมีคุณค่า ไม่ต้องแข่งแต่รู้ว่า ฉันไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบ จิตวิทยาของความมั่นใจที่นิ่ง และแน่นนักจิตวิทยาพบว่าคนที่มีความมั่นใจอย่างแท้จริงมัก ไม่จำเป็นต้องแสดงออกมาก เพราะพวกเขามีความมั่นคงภายใน inner stability และรู้จักตัวเองดีจึงไม่รู้สึกจำเป็นต้องได้รับการยืนยันจากคนอื่น พวกเขาไม่เสียงดังแต่เมื่อพูดทุกคนฟังไม่พยายามเอาชนะแต่กลับมีอิทธิพลทางความคิดอย่างน่าประหลาดและที่สำคัญคือพวกเขาไม่ต้องเป็นจุดเด่นแต่กลับมีคนอยากเข้าใกล้โดยไม่รู้ตัวเพราะมนุษย์รับรู้พลังที่มาจากความมั่นคงจิตใจคนเราไวต่อพลังของความนิ่ง มากกว่าที่คิดคนที่อยู่กับตัวเองเป็นเข้าใจความรู้สึกตัวเองและไม่ต้องดิ้นรนเพื่อพิสูจน์อะไรมักจะเปล่งพลังบางอย่างออกมาที่เรียกว่า ความปลอดภัย และความจริงใจ และในโลกที่หลายคนยังไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรคนที่มีความนิ่งมั่นคงและเรียบง่าย อย่างไรก็ตามความมั่นใจแบบเงียบๆไม่ได้พยายามจะเป็นอะไรแต่มันคือการยอมรับว่า เราเป็นใคร อย่างเต็มใจและใช้พลังจากความเข้าใจตัวเองในการอยู่ร่วมกับคนอื่น คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนเสียงดังไม่ต้องเก่งทุกอย่างไม่ต้องโดดเด่นเสมอไปแค่มั่นใจในแบบของคุณเองแบบเงียบๆแต่นิ่ง แค่นี้ก็เพียงพอให้ใครๆอยากอยู่ใกล้คุณ โดยที่คุณไม่ต้องพยายามอะไรเลย ต่อมาปัจจัยที่สี่การมีอยู่ในปัจจุบัน presence อยู่ตรงนี้อยู่จริงๆไม่ใช่แค่ร่างกายมาแต่ใจลอยคนที่มีเสน่ห์ไม่ต้องพยายามมักมีพลังบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเขาเห็นเราจริงๆเพราะเขาไม่เร่งรีบไม่วุ่นวายกับโทรศัพท์ และให้เวลาเต็มที่กับการอยู่ตรงหน้าคุณในยุคที่ทุกอย่างหมุนเร็วความสนใจของคนสั้นลงและสมองเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ยังไม่จบจากเมื่อวานหรือความกังวลของพรุ่งนี้คนที่อยู่ตรงนี้อยู่ตอนนี้กลับกลายเป็นสิ่งหายากและน่าหลงใหลอย่างไม่น่าเชื่อนี่คือเสน่ห์แบบเงียบๆที่ไม่ต้องแต่งเติมไม่ต้องพูดเก่งไม่ต้องเก่งล้นแต่กลับทำให้ใครๆก็รู้สึกสบายใจอุ่นใจและอยากอยู่ใกล้จิตวิทยาของการอยู่กับปัจจุบันนักจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า mindfulness การมีสติรู้ตัวและอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ไม่จมอยู่กับอดีต ไม่กังวลกับอนาคตแต่รับรู้ทุกสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นด้วยความเข้าใจและไม่ตัดสิน เมื่อคุณอยู่กับใครอย่างแท้จริง ฟังเขาโดยไม่มีโทรศัพท์อยู่ในมือมองตาเขาโดยไม่มีใจลอยไปที่อื่นรู้สึกกับสิ่งที่เขาพูดโดยไม่รีบตัดคุณกำลังมอบของขวัญล้ำค่าให้กับเขาอย่างหนึ่งคือตัวคุณเอง คนที่อยู่กับปัจจุบันคือคนที่เรารู้สึกว่ามีตัวตน ที่ชัดเจนพลังของคนที่อยู่กับเราขณะพูดคุยทำกิจกรรมหรือแม้แต่แค่นั่งเงียบๆด้วยกันคือพลังที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้รับการเห็น และเราได้รับการใส่ใจ มนุษย์ทุกคนโหยหา การรับรู้ และการรู้สึกว่ามีคุณค่า การมีอยู่ของคุณแบบเต็มตัวในช่วงเวลานั้น หาคือการตอบสนองความต้องการที่ลึกที่สุดของมนุษย์ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนถึงอยากอยู่ใกล้คุณ โดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรเลยด้วยซ้ำนี่ไม่ใช่ทริคจิตวิทยาแต่มันคือภาวะของความเป็นมนุษย์ ที่แท้จริงและเป็นเสน่ห์ที่ใครหลายคนตามหาในโลกที่เต็มไปด้วยความว้าวุ่นอย่างไรก็ตามการมีอยู่ในปัจจุบันคือของขวัญทางใจที่ทรงพลังมันแสดงถึงความใส่ใจความจริงใจ และความมั่นคงภายในคุณไม่ต้องพยายามเป็นคนที่ดีที่สุดแค่เป็นคนที่อยู่ตรงนั้นจริงๆ นั่นก็เพียงพอที่จะทำให้ใครๆรู้สึกอบอุ่นและอยากอยู่ใกล้คุณอย่างไม่รู้ตัวต่อมาปัจจัยที่ห้าความเมตตา Kindness ไม่ใช่แค่การพูดดีหรือยิ้มหวานแต่คือการปฏิบัติต่อคนรอบตัวด้วยความเคารพไม่ตัดสินไม่ดูถูกใจเย็นและพร้อมเข้าใจเสมอซึ่งสิ่งนี้แม้จะไม่ได้ทำให้ใคร ว้าว ทันทีแต่จะค่อยๆฝังใจคนรอบข้างอย่างลึกซึ้งในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันความเร่งรีบและคำพูดที่แหลมคมการเจอใครสักคนที่อ่อนโยน เข้าใจ และมีเมตตา กลายเป็นความรู้สึกที่ทั้งหายาก และน่าจดจำคนที่มีเมตตาไม่ได้อ่อนแอคนที่ใจดีไม่ได้แปลว่าไม่มีขอบเขตแต่พวกเขากำลังแสดงให้เห็นถึงพลังภายในที่มั่นคงพอจะเลือกความอ่อนโยนแม้ในโลกที่อาจไม่ได้ใจดีกับพวกเขาเสมอจิตวิทยาว่าด้วย ความเมตตาที่ดึงดูดผู้คนอย่างเป็นธรรมชาตินักจิตวิทยาพบว่าความเมตตาเป็นคุณลักษณะที่มนุษย์รู้สึกปลอดภัยและเชื่อมโยงได้ง่ายเพราะมันเป็นหลักฐานของการอยู่ร่วมกันในสังคมไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือเล็กๆการพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนหรือการให้เกียรติคนอื่นอย่างจริงใจล้วนส่งผลให้สมองหลั่งออกซิโตซิน ฮอร์โมนแห่งความไว้วางใจ ซึ่งสร้างสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นได้โดยไม่ต้องใช้คำพูดมากมายคนที่มีเมตตาคือคนที่คนอื่น อยากอยู่ใกล้โดยไม่รู้ตัวเพราะความเมตตาไม่ได้อยู่แค่ในคำพูดสวยหรูแต่อยู่ในการกระทำเล็กๆที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าฉันมีคุณค่าเป็นการยิ้มให้คนที่ดูเหนื่อยล้าเป็นการรับฟังโดยไม่ตัดสินเป็นการยื่นมือในวันที่ใครบางคนกำลังล้ม และบางครั้งก็แค่การอยู่เคียงข้างเงียบๆโดยไม่ถามอะไรเลยความเมตตาคือความกล้าที่จะอ่อนโยนในโลกที่บางครั้งก็อยากกระด้างคนใจดีบางคนอาจเคยโดนมองว่าอ่อนแอหรือใจดีเกินไปแต่ความจริงคือต้องใช้ความเข้มแข็งภายในอย่างมากในการเลือกที่จะเมตตาในทุกวันโดยเฉพาะในวันที่ตัวเองก็ยังไม่โอเคแต่ก็ยังเลือกที่จะไม่ทำร้ายใครด้วยคำพูดหรือการกระทำนั่นคือพลังเงียบๆที่ใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกอุ่นใจปลอดภัยและสบายใจ